ขอเชิญเที่ยวงานมหกรรมสุรินทร์รุ่งเรืองเมืองเกษตรอินทรีย์และของดีเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ร่วมกับหอการค้าจังหวัดสุรินทร์จัดแสดงสินค้าภายใต้แนวคิดของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลคือสุรินทร์รุ่งเรืองสู่เมืองเกษตรอินทรีย์ จึงเป็นชื่องาน มหกรรมสุรินทร์รุ่งเรืองเมืองเกษตรอินทรีย์และของดีเมืองสุรินทร์ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีโดมแอร์จำนวน สองร้อย คูหา ประกอบด้วยสินค้าจากแหล่งที่สำคัญของจังหวัดสุรินทร์ดังนี้ หนึ่ง จากโครงการสุรินทร์รุ่งเรืองเมืองเกษตรอินทรีย์ สิบเจ็ด อำเภอ สิบแปด หมู่บ้าน สอง สินค้าเกษตรอินทรีย์ สินค้าปลอดภัย สาม สินค้า จี ไอ ของจังหวัดสุรินทร์ สี่ สินค้า โอท็อป เอส เอ็ม อี วัตถุประสงค์ในงานเพื่อเพิ่มพื้นที่เกษตรอินทรีย์ และยกระดับสินค้าเกษตรอินทรีย์ให้ได้มาตรฐาน ยกระดับรายได้เกษตรกร กิจกรรมในงานประกอบด้วย หนึ่ง Business Matching การจับคู่ธุรกิจ สอง กิจกรรมการประกวดตำส้มตำลีลา ประกวดโฟล์กซอง ประกวด cover dance สาม กิจกรรมนาทีทอง รวมถึงคืนกำไรให้ลูกค้า เมื่อซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท ลุ้นรับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกวัน ทั้งนี้ภายในงานยังมีการแสดงมินิคอนเสิร์ต ทุกวันโดยมีศิลปินอาทิ เจเน็ตเขียว เบียร์พร้อมพงษ์ ลูลูลาล่า เก่งทัชยะ ลำไยไหทองคำ ชมฟรีทุกวัน ณ สนามแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์ ห้ามพลาด สิบสองถึงสิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา อย่าลืมอย่าพลาดและพบกันนะคะ